คือสองสามหมื่นสี่หมื่นที่ผ่านมา เมื่อเช้านี่ก็จนว่าหนาเยอะเหมือน ด้วยความเหนื่อยแต่ว่าเมื่อเห็นผลงานแล้วรู้สึกว่า เออ เบื้องหลังอยู่ ถึงจะไม่ได้มาแต่ก็จะให้กำลังใจ
ขอบคุณมากนะครับถือว่าท่านสนับสนุนเราปีแรกนะครับ
อายุพอแม่มาด้วยตัอนนี้อุ้งอิง
สวัสดีคร บ กี่โมงครับตอนนี้
ออกแล้ว
แล้วก็จะไปแล้วจ้า
ไปไหนเรา
ไปแต่งตัว
ไม่แล้วเราสวยอยู่แล้วไงลูกเราสวยอยู่แล้วเราไม่ต้องแต่งอะไรมาก เออแล้วก็อุ้งอิงก็สิ
อ๋อมีหอดน
ก็ได้ ฮะ
อ๋อมีหอดนตรีจีน
อะไรมีเหมือนกันเนาะเห็นบ่เนี่ยพวก
มื้อนี้สิบ่ได้ล่ำใส่อันฉากจีนบ่ค่ะ
เอาหนูรับได้บ่สนะ เมืองจริงเมืองจริงอะไรวะ อีอะไรวะ ไม่มีเพลงอะไรที่องค์หญิงร้องไม่ได้ แต่ถามให้หลนแฮมหนึ่งองค์หญิงได้ว่าได้อยู่เพิ่นว่า เอามาสิมาหมันแต่หัวปีเนี่ย กองกองไม้อยู่ตรงไหนบ้างทีมงานทีมงานดูไม้ให้พ่อหลอดกัน ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่น้องทางบันแพง ขอบคุณพี่น้องทางบันน้องเหนือนะครับและวันนี้ต้องขอกราบประทานอภัย ทุกๆท่านด้วยนะครับเป็นมือที่เฮ้าขออนุญาตใส่เสียงมองนี้เป็นอีกมือหนึ่งที่เฮ้าเคยบอกเคยเว้าพี่น้องไว้ตั้งแต่เมื่อ สิ้นเดือนมิถุนาบอกว่าจะมีหมอลำเกิดขึ้นที่บ้านแพงอีกหนึ่งวงนั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อย ลำเพลินฝังเพชรที่หนึ่งหมอลำเพลินฝังเพชรเออจะมีเกิดขึ้นอีกวงหนึ่งที่บ้านแพงเพราะนั้นด้วยความสนับสนุนของพี่ของน้องบ้านเฮาเมื่อนี้ขออนุญาตใส่เสียงรบกวนเด้อ รบกวนโสตประสาทของท่านบ่โดนครับบ่โดนขออนุญาตใส่เสียงมือนี้เราลูกหลานคือ